สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับTeeHuay Channel Arsenal Fan Club นะครับ โอ้เนาะ พอไม่มีบอลสโมสรในลีกยุโรปเตะเนี่ย บรรยากาศสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คงจะไม่รู้สึกเหมือนเหมือนกันไหมว่า มันเหงาหงอยนะ มันดูเงียบเงียบไร้สีสันเหลือเกิน แม้ว่าจะมีทีม ระดับทีมชาติเตะกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนชั่นลีกว่าลีก A ลีก B ลีก C รวมถึงฟุตบอลที่ใกล้ตัวเราอย่างชิงถ้วยพระราชทานครับ มันก็ทำให้รู้สึกเฉยๆ เลือดมันไม่สูบฉีดเท่าไหร่ นะ ก็ รอกันอีกนิดนึง เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้นะครับ ก็คงจะกลับมา เซิร์งแข่งกันเหมือนเดิม นะ เอาเอาข่าวคราวของอาร์เซนอล เอาก่อนจะไปข่าวคราวของนักเตะของเราฝากหน่อยนะครับ วันนี้เป็น Room Coffee เป็นกาแฟ สำเร็จรูปชนิดซองชงได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นนะเพื่อสุขภาพไขมันต่ำและที่สำคัญคือ no sugar นะไม่มีน้ำตาล ตัวแอดเอง ดื่มแล้ว น้ำหนักลดลงมานะครับจาก เจ็ดสิบเก้า กิโล เมื่อวันพฤหัสนะครับได้ไปชั่งล่าสุดเนี่ยตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบห้า กิโลจุดสอง นะ ก็ทานกับ ตัวนี้ควบคู่กับการออกกำลังกายแล้วก็คู่กับอาหารที่เราเข้าไปด้วยนะตัวนี้มันก็เป็นส่วนช่วยเฉยๆนอกจากที่เรากาแฟที่ทานเยอะๆกับที่มันจะมีไขมันมีน้ำตาลเยอะๆเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นี่ทานมาหลายเดือนแล้วก็ค่อนข้างเห็นผลนะครับก็เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ฝาก ติดตามฝากสนับสนุนสินค้าของช่องด้วยนะครับเอามาเรื่องของโทมัสปาเต้ก่อนนับว่าเป็นข่าวดีหรือเปล่านะ โทมัสปาเต้เนี่ยช่วง week ที่ผ่านมาจะต้องรับใช้ชาติเตะกับทีมชาติบราซิลนะครับ ปาเต้อยู่ทีมชาติกาน่านะแต่ว่า ก่อนที่จะลงทำการแข่งขันเนี่ยมีข่าวว่าได้รับบาดเจ็บในตอนวอร์มแต่ ไม่รู้ว่าเจ็บมากเจ็บหนักขนาดไหนแต่ที่รู้ๆคือตอนนี้ ส่งตัวกลับมาลอนดอนแล้วนะครับก็นับว่าเป็นข่าวดีของเราเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้วันอาทิตย์เราจะมีศึกหนัก นะมีศึกหนักจริงๆที่ค่อนข้างที่จะ หนักอะพูดง่ายๆเจอเจอท็อตแนมฮอตสเปิร์มอะ ใช่ไหมนะครับก็ ดูทรงแล้วก็น่าจะกลับมาฟิตรักษาตัวนะครับ สำหรับทาคาริโทมิยสึนะครับหลังจากเสร็จกับอเมริกาแล้วเนี่ย เขามีแมตช์อีกแมตช์หนึ่งแต่ได้ข่าวว่าถอนตัวแล้วและกำลังกลับมาลอนดอนแล้วเหมือนกันนะครับชินเชนโก้ค่อนข้างฟิตแล้วตอนนี้ก็เหลือมาตินโอเดนกาหลังจากที่ ลงแข่งเนชั่นลีกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับวันพุธนี้จะลงอีกแมตช์หนึ่งเตะกับเซอร์เบียไม่รู้จะลงหรือเปล่านะยังไงก็ขอให้ อย่าได้เจ็บเดี๋ยวได้ป่วยกลับมาแต่ดูทรงแล้ววันนั้นก็ ค่อนข้างที่จะเหมือนกับฟิตสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็นักเตะของเราก็ประมาณนี้ที่ที่จะไปเตะนะส่วนของโบโยซาก้าก็ได้ลงเล่นในนัดที่เจอกับอิตาลีแต่คืนวันอังคารพรุ่งนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ลงเล่นเตะกับเยอรมันไหมรวมทั้งไอรอนแรมเดลด้วย นะก็ถือว่าค่อนข้างตอนนี้นักเตะค่อนข้างสมบูรณ์ก็รอเช็คข่าวของโทมัสปาเตอย่างเดียวว่า อาการเป็นยังไงก็ขอให้ไม่เป็นอะไรขอให้เป็นแค่เคล็ดขัดยอกอะไรประมาณนี้มีรักษาเวลารักษาประมาณสัก สี่ห้า วันนะครับก็น่าจะเอาอยู่ มาดูโปรแกรม อย่างที่วันนั้นเกริ่นให้แล้วว่าโปรแกรมในเดือนตุลาคมนะครับเดือนเริ่มตั้งแต่วันเสาร์เนี้ยไม่ใช่วันอาทิตย์เนี้ย วันอาทิตย์นี้นะครับวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยอาร์เซนอล เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์ทำศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ นะก็ถือเป็นศึกหนักเลยวันที่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นวันที่หกเราเปิดบ้านต้อนรับโบโดกิมในฟุตบอลยูโรปาลีก ถัดมาอีกสามวันคือวันที่เก้า เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพี่ๆนะฮะหงแดงลิเวอร์พูลนะครับใน ศึกพรีเมียร์พรีเมียร์พรีเมียร์ลีกนะในวันที่เก้า เสร็จศึกจากหงแดงปุ๊บต้องไปเยือนโบโดกิมอีกคือวันที่สิบสาม นะยูโรปาลีก ถัดจากนั้นอีกสามวันกลับมาเตะพรีเมียร์ลีกต้องไปเยือนลีดยูไนเต็ดที่เอลเลโรสนะครับ ถัดจากนั้นอีกสามวัน คือวันที่สิบเก้า เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเต็งหนึ่งนะเต็งหนึ่ง แมตช์นี้วัดของจริงเลยแหละ แมนซิตี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีเราเล่นเล่นในบ้านก่อนนะครับ เสร็จจากแมนซิตี้ปั๊บเนี่ยวันที่ยี่สิบสามยกพลไปเยือน ถิ่นเซนต์แมรี่ไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน จบจากเซาท์แฮมป์ตันยี่สิบเจ็ดไปฮอลแลนด์ไปเยือน พี เอส วี ไอโฮเฟน ในยูโรปาลีก ปิดท้ายเดือนตุลาคม วันที่สามสิบ เปิดบ้านมาเล่นพรีเมียร์ลีกต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่านะครับ Nottingham Forest นับไล่เรียงดูแล้วนะครับหนึ่ง สิบหกเอ้ยหนึ่ง หก เก้า สิบสาม สิบหก สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด สามสิบ อาร์เซนอลต้องลงเตะทั้งหมดเก้านัด เก้านัด ทีนี้แหละเราจะมาดูฝีมือ ดูศักยภาพ ดูฝีมือใครดูฝีมือของมิเกล อาร์เตต้าว่าเขาจะจัด rotation อย่างไร ขุมกำลังที่เป็นทีมสอง จะสามารถทดแทน ขุมกำลังตัวจริงได้ไหม โดยตรงเนี่ย เราถือว่าโชคดีที่มียูโรปาลีกนะครับ เราสามารถที่จะหมุนเวียนนักเตะ ที่เป็นทีมสอง เพื่อลงเล่นแมตช์ฟิตได้ ในกรณีที่ว่า นักเตะตัวจริงเกิดได้รับบาดเจ็บของพรีเมียร์ลีก พวกนี้จะสามารถมาทดแทนได้ นะครับก็ เป็นการวัดกึ๋นแล้วก็วัดฝีมือนักเตะของเราอย่างแท้จริงแล้วล่ะว่า ตุลามหาโหดเนี่ย เราจะสามารถเก็บแต้มได้ขนาดไหนในยูโรปาลีกผมว่าผมค่อนข้างจะเบาใจนะครับค่อนข้างที่จะจะเฉยๆเพราะว่า ไม่ได้อย่างนู้นอย่างนั้นเรามีความรู้สึกว่าน่าจะผ่านได้นะครับแต่กับที่จะต้องในโปรแกรมพรีเมียร์ลีกที่จะต้องเจอ ไก่ เจอหงส์ เจอลีดเจอปืนเจอเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย โดยเฉพาะสามทีมใหญ่บิ๊กซิกด้วยกันเนี่ย เป็นการวัดเลย ไอ้เก้าแต้มที่มีอยู่เนี่ยว่าเราจะสามารถทำได้ดีแค่ไหน นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันนะแล้วก็ติดตามใกล้ๆอีกทีนึงโดยเฉพาะวันอังคารวันพุธเนี้ยถ้ามีนักเตะของเราลงเตะก็ต้องลุ้นว่าอย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยอย่าให้ไข้ นะแล้วก็ไปเช็คฟอร์มเช็ค starting line up อีกทีคือในวันอาทิตย์ ที่หนึ่งที่เราจะต้องเปิดดาร์บี้แมตช์เพราะแมตช์นี้ค่อนข้างสำคัญสำคัญจริงๆครับถ้าเราพลาด นะแล้วเล่นในบ้านด้วย เรามีโอกาสที่จะ กำชัยแล้วก็ ถือความได้เปรียบอยู่เพราะเราเล่นในบ้าน นะก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งก็อาทิตย์นี้วีคนี้ก็น่าจะกลับมาคึกคักกันเหมือนเดิมแล้วนะครับก็ฝากทิ้งท้ายไว้แล้วกันว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับTeeHuay Channel Arsenal Fan Club ด้วยกันนะรักษาสุขภาพด้วยครับช่วงนี้ฝนตกหนักมีพายุลูกใหม่ชื่ออะไรนะนูรูเข้ามาอีกแล้วก็คงจะอึมครึมชุ่มฉ่ำกันอีกหลายวันก็เดินทางไปไหน ด้วยความปลอดภัยแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยอย่าลืมผู้สนับสนุนหลักนะครับ Room Coffee กาแฟสำเร็จรูปร้อนก็ได้เย็นก็ดีนะเพื่อสุขภาพเพื่อ ความเป็นอมตะของพวกท่านด้วยนะจะกินแล้วมันจะอารมณ์ดีนะประมาณนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใน อี พี หน้าสวัสดีครับ